มันรอบ
สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ผมในนามอาจารย์บุญรองผู้สังวันนี้มาเยี่ยมมายามไอ้แพรลูกแพร อุไรพรอยู่นาเพิ่นนะครับ คิดฮอดคิดถึงกันกับ FC อยู่ทางช่องมันต้องถอนเรคคอร์ดกับทางเพจลูกแพร อุไรพร กะมีคำถามมาหลายคนว่า ยามใดสิไปยามไอ้แพร ยามใดสิไปหาไอ้แพร มื้อนี้มาแล้วครับ กะ สิ ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกัน ความเป็นจั่งใดคือบ่ได้พ้อกันโดน คือบ่มาหากันแน่ครับ มื้อนี้ผมมายามแล้วครับพี่น้องครับ กะสิพาไป ให้ลาวพา ย่างสาธยายฟังว่าลาวเป็นหยังก็ต้องปลูกผักคันจองนะครับ เดี๋ยวสิมีคลิปต่อๆไปพี่น้องเบิ่งตอนนี้ ให้ลาวนั่งโซเลก่อนนะครับ โซเลกินข้าวกินน้ำกัน คิดฮอดกันนะครับ
เพราะว่าเขาแก่ตัว เขาแก่ตัวมา
นะครับ ก็เลย
เขาต้องจัดแถวนั้น
ให้พี่น้อง คอยติดตามนะครับ สิมีอหยังหลายๆอย่างที่สิ เฮ็ดนำกันอีกอยู่ครับ บ่ได้ถิ่มบ่ได้ปากันนี่พี่น้อง ที่มาคุยกันนี่คือ เฮาสิเฮ็ดกันจั่งใด เฮาสิเฮ็ดแบบใดที่สิให้ FC ให้พี่น้องเฮานี่ได้เห็นกันแบบต่อเนื่องต่อเนื่อง ก็เลยมาได้มาคุยกัน นะครับ ได้มานั่งคุยกัน เพราะว่า แต่ว่ามีได้ยินเขาว่าไอ้แพรสิเฮ็ดเวทีน้อยอยู่นี่ อยู่กลางนานะครับ
ใส่เนาะบัดนี้เนาะ
จั่งค่อยว่ากันนะครับ พี่น้องครับ ค่อยติดตามนะครับ พี่น้อง ตอนนี้ นั่งคุยกันก่อนนะครับ พี่น้อง ครับ มื้อนี้มายามไอ้แพรเพิ่นนะครับ บ่ได้พ้อกันโดนประมาณเท่าไหร่อะ
2 ปีแล้ว
2 ปีได้ กับมี FC ถามหลายว่า ยามใดสิไปยามไอ้แพร ยามใดสิไปหาไอ้แพร อาจารย์บุญล้อม มาแล้วครับ
ถ้าเตรียมเพลงอยู่
มาแล้วครับ บ่ได้พ้อโดน เพราะว่าช่วงนั้นมันโควิด โควิด ไอ้แพรกับเกือบก็หนีโควิดด้วยกัน ทางนี้ก็หนีโควิดอะนะครับ ช่วงนั้น แม่นบ่
ครับ
ต่างคนก็ต่างย้านกันนะ อย่ามาใกล้กันเด้อ ไอทีนี้ก็ย้านกันแล้วนะ <laughs> มื้อนี้มายามฮอดนานะครับ ไอ้แพร เดี๋ยวไอ้แพรสิพาไปเบิ่งหม่องหั้นหม่องนี้ แล้วก็มีโครงการ มีโปรเจกต์
จัดคอนเสิร์ต
สิจัดคอนเสิร์ตนำพี่น้อง กะในพื้นที่ในดอนนี่นาเพิ่นนี่ล่ะ มันกำลังเห็นเบิ่งรอบๆเพิ่นงามบ่ครับ ร่มรื่นดี ร่มรื่นดีนะครับ เนี่ยก็เลยมาคุยกันนะครับ
บ่เสียได้ปาน
FC สู่ผู้สู่คนนะครับ
หลายกว่านี้ด้วยนะ
FC สู่ผู้สู่คนบ่ต้อง
จัดแท้ จัดแท้
จัดแท้นะครับ
ครับ
มื้อนี้มาพ้อกัน จับมือกัน จับมือกัน
การันตี การันตีโดยลูกแพร อุไรพร
เออ นะครับ จัดแท้เนาะ
อันนี้
บัตรแพงหมดแล้วเนาะ
หม่องนี้มีผู้ใดมายามเนี่ย
โอ้ หลายแล้ว
หลายแล้วนะครับ
มันเป็นที่ร่มรื่นนะครับ มันเป็นที่หม่องสถานที่ ลูกแพรเข้ามาเฮ็ดนาเนี่ย หรือว่าเป็นนักร้องเนี่ยก็เป็นคือกัน แต่ว่าเฮ็ดนาก็เฮ็ด แต่ว่าส่วนมากเฮ็ดเป็นหม่องอีหยังก็รีแลกซ์
พักผ่อน
พักผ่อนเป็น
หลังจากที่คอนเสิร์ตแล้ว
แม่นครับ
ก็บ่อยู่เฮียน ออกมาอยู่นา
มันก็มีโฮมเดียวเนี่ยเนาะ พอใช่เนาะ อันนี้จอยบันเทิงศิลป์
จอยบันเทิงศิลป์
อันนั้นพอใช่ครับ
พอใช่ พานชัย พา พานชัยพานชัยหาปลาหมานขนาดนี้
<laughs> คุณหมานคุณหมานค่ะ
นี่ได้มาตอนเอาด้วยนี่
พูดได้มาตอนได้มาตอนมาโยกเบิ้งโยกเบิ้ง
พี่
ไปเงี้ยยังจอยเนี่ย เงี้ยปู
พวกน่ะ
โอ้
บ่แม่นน้อยๆได้พุ่นน่ะ
ฝีมือไผ
ฝีมือจอยมาเติ้ง
อันนี้เหือปูน้อยเหือปูน้อยนี่ครับ
จอยมาเด้งศิลป์จ้า
ไอ้แพ้ผ้าไปเบิ้งนี่ก่อนนะ
เดี๋ยวจะฟ้าบัดนี้
จังไงมาเอาไอ้